รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้กับผมอันทิชาญคูหาเรื่องรองครับรายการโดยความร่วมมือนะครับของศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนและสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาครับเพื่อที่จะถ่ายทอดเรื่องราวดีๆนะครับสำหรับกลุ่มบุคคลสำหรับบุคคลแล้วก็รวมไปถึงองค์กรต้นแบบครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่เขานั้นได้นำคุณธรรมมาปรับใช้นะครับในการดำเนินชีวิตมาปรับใช้ครับในการขับเคลื่อนธุรกิจของเขาได้อย่างประสบความสำเร็จครับคุณผู้ชมครับหากพูดถึงเรื่องของมนุษย์นะครับเราเกิดขึ้นมาครับการที่จะทำให้มนุษย์นะครับที่เกิดขึ้นมาเป็นทารกมีความว่างเปล่าเขาบอกว่าเด็กๆนั้นถือได้ว่าเป็นผ้าขาวนะครับในการเติมแต่งแต้มสีสันต่างๆไปเนี่ยอยากให้เด็กนั้นเติบโตขึ้นมาเป็นคนดีก็ต้องมีการฝึกจิตฝึกใจให้กับเด็กๆนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมรอบตัวด้วยครับวันนี้เองนะครับในการเกิดมาเป็นมนุษย์ของเราทุกคนนั้นบางกลุ่มบางคนนะครับอาจจะไม่มีศาสนาแต่บางกลุ่มบางคนครับก็ยึดถือในหลักการของแต่ละศาสนานะครับเพื่อที่จะน้อมนำในหลักธรรมของศาสนานั้นมาปรับใช้กับชีวิตตัวเองได้อย่างมีความสุขครับในวันนี้นะครับผมมีองค์กรต้นแบบครับซึ่งถือได้ว่าเป็นสถาบันการศึกษานะครับที่ได้มีการน้อมนำหลักธรรมทางศาสนาศาสนาคริสต์คาทอลิกนะครับที่นำเกี่ยวกับเรื่องของความเมตตามาปลูกฝังคุณธรรมให้เกิดขึ้นกับเด็กๆแห่งนี้ครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาพูดคุยกับอาจารย์สงกรานต์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับให้อาจารย์แนะนำตัวสักนิดนึงครับ
ครับผม ครับสวัสดีนะครับผมชื่อสงกรานต์ ไกรยวงศ์นะครับตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการนะครับโรงเรียนไตรราชวิทยานะครับที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็เป็นครูผู้สอนนะครับในโรงเรียนด้วยครับผม
ครับ ในโรงเรียนด้วยนะครับคนนี้เนี่ยเราบอกว่ามนุษย์เนี่ยจะมีความสุขได้ก็คือหนึ่งแหละถ้าตัวเขาเองอยากจะมีความสุขก็ต้องมีการประพฤติดีทำตัวดีนะครับถ้าเกิดว่าอยากให้สังคมมีความสุขก็คือว่ามนุษย์คนนั้นเนี่ยก็ต้องนำความดีเนี่ยออกสู่สังคมด้วยหลักการทางศาสนาคริสต์คาทอลิกเนี่ยแหละครับมีความสำคัญอย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรมให้กับมนุษย์ครับ
ครับ ครับผมก็พูดถึงบริบทของเรียนไตรราชวิทยานะครับอย่างที่ท่านพิธีกรได้แจ้งไปในเรื่องของ โรงเรียนไตรราชวิทยาของเรานะครับอยู่ในเครือคาทอลิกนะครับเป็นโรงเรียนเอกชนภายใต้สังกัดอัครสังฆมณฑลกรุงเทพนะครับก็อัตลักษณ์การจัดการศึกษาคาทอลิกนะครับก็คือมีการรักและเมตตา
ครับ
นะครับทางโรงเรียนไตรราชวิทยาก็ได้นำอัตลักษณ์การจัดการศึกษาคาทอลิกเป็นอัตลักษณ์ของทางโรงเรียนด้วยนะครับรักเมตตา ก็เรามาตีความนะครับเรื่องของรักนะครับเขาจะต้องรักอะไรบ้างนะครับ
ครับ
ในที่นี้ครอบครัวไตรราชวิทยาผมใช้คำว่าครอบครัวนะครับเพราะว่าเราทำกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมเนี่ยนะครับเน้นการมีส่วนร่วมตั้งแต่ผู้บริหาร
อืม
นะครับคณะครูบุคลากรแล้วก็ลูกๆโรงเรียนไตรราชวิทยาของเรานะครับจะต้องรู้จักรักตัวเอง นะครับรักตัวเองก็คือ
รักตัวเราเองก่อน
ใช่ครับ
เออ ครับ
คนเราก่อนที่จะรักคนอื่นเนี่ยจะไปรู้จักเมตตาเนี่ยเราต้องรู้จักรักตัวเองแล้วก็มาตีความนะครับคำว่ารักต้องรักตัวเองการรักตัวเองเนี่ยก็ต้องรู้จักควบคุมตัวเองให้ได้
ใช่ครับ
นะครับเราก็นำความว่ารักเนี่ยมาตีความเป็นรักเมตรักตัวเองนะครับก็ต้องควบคุมตัวเองให้อยู่ในระเบียบวินัยในกฎระเบียบ
อืม
ของโรงเรียนของชุมชนของสังคมให้ได้
ครับ ไม่งั้นมันจะเป็นว่ากลายเป็นรักตัวเองแบบว่าเห็นแก่ตัวเออ
ครับผม
ครับ
ครับก็รู้จักควบคุมตัวเองให้ได้นะครับประพฤติตนอยู่ในกฎในระเบียบในกติกาต่างๆนะครับก็เป็นกิจกรรมสร้างระเบียบดีมีวินัยและก็เราก็เชื่อมโยงไปถึงเมตตาเมตตาก็คือการให้ผู้อื่น
ครับ
นะครับเราต้องรู้จักรักตัวเองเป็นแล้วก็ต้องรู้จักในการช่วยเหลือแบ่งปันผู้อื่นในเรื่องของเมตตานี่ก็คืออัตลักษณ์ของการจัดการศึกษาคาทอลิกที่โรงเรียนไตรราชวิทยาใช้เป็นอัตลักษณ์ในการดำเนินการนะครับกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมตามวิถีคริสต์ที่เราดำเนินการอยู่ครับ
เมตตาอืมครับ ครับ ในสภาวะสิ่งแวดล้อมณปัจจุบันนะครับอาจจะมีเรื่องราวต่างๆอย่างมากมาย
ครับ
มีปัจจัยที่ส่งผลทำให้การดำเนินชีวิต ทำให้ชีวิตของทุกๆคนเนี่ยมีความเครียดขึ้นมาได้นะครับ กับกระแสนะครับของความเครียดสังคมนะครับ วันนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องใช่ไหมครับ ที่เราต้องปลูกฝังกับเยาวชนเนี่ยให้เขามีความรักเยอะๆ เพื่อที่จะได้ไปเป็นภูมิต้านทานกับเรื่องของความเครียดต่างๆในสังคมได้
ครับแน่นอนชัดเจนที่สุดนะครับจากสภาพปัญหาในสังคมปัจจุบันที่เราเห็นนะครับตามสื่อต่างๆ
ครับ
ปัญหาที่มันเกิดต่างๆนะครับก็เนื่องจากว่าสังคมนะครับคนเราขาดความรักความเมตตาเพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นหน่วยงานนะครับองค์กรทางการศึกษาแล้วก็ผมก็เป็นคุณครูนะครับไตรราชวิทยาคุณครูทุกท่านก็เป็นบุคลากรทางการศึกษาก็แน่นอนชัดเจนที่สุดในเรื่องของการปลูกฝังคุณธรรมนะครับที่เป็นอัตลักษณ์ของการจัดการศึกษาคาทอลิกรวมไปถึงสนองกับการส่งเสริมคุณธรรมในเรื่องของความพอเพียงความมีวินัยสุจริตจิตอาสาก็ไปสอดคล้องกับนโยบายการจัดการศึกษาของชาติ
ครับ ครับ
ไปด้วยนะครับในเรื่องของการปลูกฝังนะครับตามพรบการศึกษานะครับก็การจัดการศึกษาก็คือพัฒนาคนในทุกๆด้าน
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย
อืมจิตใจ
นะครับด้านสติปัญญาจิตใจ
ครับ
รวมไปถึงเรื่องของการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมนะครับสรุปง่ายๆคือเก่งดีมีสุข
ครับ
นะครับในฐานะที่เป็นองค์กรเป็นบุคลากรทางการศึกษาก็เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องดำเนินการเรื่องนี้นะครับเก่งดีมีสุขให้ได้ตามอัตลักษณ์รักและเมตตาของเรา
ครับ ครับ
ครับผม
เด็กๆเนี่ยเขาจะมีสังคมของเขาอยู่นะครับ แล้วก็เราอาจจะเห็นครับคุณผู้ชมหลากหลายเรื่องนะครับ ที่ในสังคมของเด็กๆอาจจะเป็นความชื่นชอบ เป็นเรื่องที่เด็กๆเขาบอกว่าฮิตในหมู่สังคมในหมู่เยาวชนด้วยกันเองนะครับ เราจะมีการสอดแทรกความรัก ไปเพื่อที่จะเกื้อกูลนะครับว่าในความรู้สึกนึกคิดของเขาในช่วงวัยของเขานะครับว่าให้ความรักนั้นสามารถที่จะไปกล่อมเกลาจิตใจให้กับเขาเนี่ยไม่หลงระเริงไปกับเรื่องที่ไม่ดียังไงครับ
ครับผมอันนี้ก็ไปอยู่ในกระบวนการที่เราใช้ขับเคลื่อนนะครับกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมต่างๆของทางโรงเรียนไตรราชวิทยาก็ไป สอดคล้องกับกระบวนการสามสอที่เราใช้
ครับมีอะไรบ้างครับ
นะครับสอที่หนึ่งก็คือเรื่องของสร้าง นะครับเราสร้างอะไรบ้างหนึ่งเราต้องสร้างความตระหนัก
สร้าง อืม ครับ
นะครับสร้างความตระหนักโดยการทิ่มหูทิ่มตาทิ่มใจ นะครับทิ่มหูก็คือพูดให้ฟัง
อืม
ทิ่มตาก็คือเรามีสื่อต่างๆนะครับทำให้ดูนะครับเปิดสื่อให้ดูแล้วก็เป็นตัวอย่างให้ดู
ครับ
นะครับแล้วก็ทิ่มใจเรามีคำพูดที่ทิ่มใจให้เขาเกิดระเบิดจากข้างในให้ได้ เรื่องของคุณธรรมนี่มันต้องเกิดจากการระเบิดจากข้างใน
ข้างจาก ครับ
นะครับเป็นการสมัครใจทำเองไม่ใช่ว่าที่จะต้อง
อืม ไปบังคับ
ที่จะต้องทำเอง
อืม
ที่จะต้องบังคับเราแรกๆเราใช้คำว่าต้องนะครับเธอต้องทำหนึ่งสองสามสี่ตามที่คุณครูได้วางแผนกันไว้
ครับ
แต่คุณธรรมมันมันมันเกิดแต่ไม่ยั่งยืนภาพที่เรามุ่งหวังไว้มันไม่ยั่งยืนเราก็เน้นให้เกิดจากระเบิดจากข้างในเปลี่ยนคำว่าต้องก็เป็นเราจะ
เราจะ
ทำอะไร
อา
ก็ไปสร้างก็คือสร้างที่สองก็คือสร้างแกนนำ
ครับ
นะครับแกนนำของครูแล้วก็นักเรียน นะครับแล้วก็ไปสร้างที่สามนะครับก็คือสร้างความเป็นเจ้าของกิจกรรม
อืม
ถ้าเราให้เปิดโอกาสให้เขาได้คิดนะครับอย่างที่ผมบอกว่านำเรียนไปว่าเรื่องของการสร้างความเป็นเจ้าของเราจะทำอะไร
ครับ อืม
นะครับเปลี่ยนคำว่าต้องทำเป็นเราจะทำอะไร
จะทำอะไร ครับ
อ่าแล้วก็คุณครูนักเรียนก็มีส่วนในการที่จะเป็นเจ้าของกิจกรรม
อืม
เขาอยากทำอะไรนะครับเราเปิดโอกาสให้เขาได้ทำใช่ครับผมก็เป็น
ไปช่วยเสริม อืม
กระบวนการหนึ่งที่ให้เขาดำเนินการขับเคลื่อนอย่าง
ครับ
นำความรักเนี่ยนะครับที่อยู่ในตัวเขาไปสู่ผู้อื่นให้ได้
สอที่สองน่าสนใจ คือสอหนึ่งเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการเปิดประตูนะครับเป็นการเตรียมความพร้อมเนี่ยสู่การที่เราจะช่วยส่งเสริมให้กับเขาเนี่ยนำความรักนำความเมตตาเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันแต่สอที่สองนี่ก็คือเรื่องของการสร้างผู้นำนะครับ
ครับผม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแกนนำของครูหรือว่าแกนนำของนักเรียนเองนะครับ คุณสมบัติของผู้นำเนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับผมก็เราสัมผัสได้นะครับในการที่จะเป็นผู้นำเนี่ยก็คือกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก นะครับกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกเราก็มีเวทีนะครับที่ให้เด็กๆได้ร่วมทำกิจกรรมเราก็จะเห็นนะครับพฤติกรรมของเขาในการเป็นภาวะผู้นำนะครับในการมีภาวะผู้นำเราก็ดึงแกนนำต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาเป็นแกนนำในการขับเคลื่อนนะครับโรงเรียนคุณธรรมกิจกรรมต่างๆซึ่งจะออกมาจากทุกคนแล้วก็เขาจะเป็นผู้นำในการขับเคลื่อน
ครับ อืม
ครับลงกิจกรรมต่างๆมันก็จะ
ครับ
ขับเคลื่อนไปได้เรื่อยๆนะครับเท่าที่เราดำเนินการกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมตามวิถีคริสต์มาเนี่ยนะครับตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับมาจนถึงปัจจุบันนี้กิจกรรมของเราก็ยังสานต่อและดำเนินการไปได้เรื่อยๆ
อืม ครับ
เพราะว่ามีผู้นำนะครับที่ค่อนข้างเข้มแข็งมีแกนนำที่ค่อนข้างเข้มแข็งในทุกๆปีนะครับเขาจะถ่ายทอดจากรุ่นต่อรุ่นนะครับจากรุ่นสู่รุ่นนะครับในภาคเรียนที่สองก็จะมีคณะกรรมการนักเรียนเราจะกระจายไปหมดนะครับจะไม่ใช่พี่มสามนะครับอย่างเดียวโรงเรียนเราเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลนะครับปฐมวัยไปจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
ครับ ครับ โอ้ตั้งแต่เด็กๆเล็กๆเลยนะเออ
ครับผมในระดับปฐมวัยก็จะมีกิจกรรมตามวัยของเขา
ครับ
นะครับก็จะมีแกนนำในทุกชั้นเรียนก็จะมีแกนนำในการขับเคลื่อนกิจกรรมตรงนี้ ครับแล้วก็จะ
แล้วแกนนำก็จะต้องมาเจอกันด้วยไหมครับแต่ละรุ่นนะนะครับ
ใช่ครับ ในแต่ละรุ่นในแต่ละทุกกิจกรรมเขาก็จะดำเนินการกิจกรรมร่วมกันพี่กับน้องนะครับ
ครับ
แล้วก็โยงไปถึงกิจกรรมในเรื่องของสามธรรมนะครับกระบวนการของเราที่ใช้ในการขับเคลื่อน
ครับ
กิจกรรมต่างๆก็คือสามธรรมเมื่อกี้มีสามสอไปแล้วนะครับ
มีทำอะไรบ้างครับ
สามธรรมธรรมที่หนึ่งก็คือทำนำ ครับผมทำนำเราเชื่อว่าการสอนที่ดีที่สุดก็คือการเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นผู้บริหารอยากให้คณะครูเป็นอย่างไรผู้บริหารก็ต้องทำนำครูอยากให้ลูกๆนักเรียนเป็นอย่างไรคุณครูก็ต้องทำนำ
เราต้องทำก่อน ครับ
นะครับพี่ๆอยากให้น้องๆเป็นอย่างไรพี่ๆก็ต้อง
อืมทำนำ
ทำเป็นเป็นผู้ทำก่อนเป็นนำทำนำครับส่วนที่สองก็คือทำด้วยกัน
ครับ
อันนี้สำคัญครับนะครับอันนี้ถอดแบบจาก ผม โรงเรียนไตรราชวิทยาถอดถอดบทเรียนมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับพระองค์ทรงอยู่ให้เห็น นะครับเป็นให้ตามแล้วก็งดงามยามสัมผัสเพราะฉะนั้นเราทำเวลานักเรียนทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยเราก็จะอยู่ให้เห็น
ครับ
นะครับเราจะไม่ทิ้งเขาไปไหนเราจะไม่ปล่อยให้เขาทำเนินกิจกรรมโดย
ลำพังเออครับ
โดดเดี่ยวโดยลำพัง ถูกไหมครับก็จะมีคุณครูอยู่อยู่ให้เขาเห็น นะครับแล้วก็เป็นให้ตาม นะครับงดงามยามสัมผัสก็คือให้กำลังใจคอยให้กำลังใจให้คำชี้แนะแนะนำเวลามีปัญหา แน่นอนในการทำงานทุกๆอย่างนะครับคุณครูโรงเรียนไตรราชวิทยาก็จะบอกกับลูกๆว่า เป้าหมายที่เราวางไว้เนี่ยมันอาจจะไม่ไปถึงประสบความสำเร็จ
ครับ
นะครับในระหว่างที่การที่จะไปถึงความสำเร็จที่ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้มันย่อมมีปัญหาและอุปสรรค
อืมครับ
เพราะฉะนั้นคุณครูบทบาทหน้าที่ของคุณครูตรงนี้สำคัญมากนะครับอยู่ให้เห็นเป็นให้ตามแล้วต้องงดงามยามสัมผัสใช้คำพูดต่างๆในการให้กำลังใจ นะครับชี้แนะแนะนำนะครับชี้แนะแนะนำไม่ได้พาไปถึงจุดหมายเลยปล่อยให้เขานะครับแล้วเขาจะได้
ครับ เรียนรู้
เรียนรู้
จะได้ซึมซับ
ใช่ครับผมคุณธรรมมันจะเกิดตอนไหนก็จะเกิดตอนที่นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ
ครับ
นะครับมันเป็นนามธรรมมันที่มันจับเป็นจับต้องไม่ได้รูปธรรมที่จับต้องไม่ได้เราจะทำยังไงให้เป็นนามธรรมให้สัมผัสได้
อืม
เขาจะได้เรียนรู้จากกิจกรรมตรงนี้ ในแต่ละกิจกรรมก็จะสอดแทรกในเรื่องของความพอเพียง
ครับ
นะครับความมีวินัยความสุจริตจิตอาสาตรงนี้เข้าไป นะครับลูกๆของเราก็จะได้เรียนรู้จากกิจกรรมต่างๆเหล่านี้มันก็จะซึมซับเข้าไปข้างใน นะครับแล้วก็จะเกิดความยั่งยืน อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ทางโรงเรียนไตรราชวิทยาเป็นกระบวนการที่เราใช้ส่งเสริม นะครับแล้วก็ อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับศูนย์คุณธรรม
อ่าครับ
ที่จัดนะครับอบรมกิจกรรม อบรมนะครับประชุมสัมมนาศึกษาดูงานต่างๆนะครับพาเราไปดูพาเราไปเห็นแล้วเราก็นำมาถอดบทเรียน
อืม
นะครับมาปรับใช้ให้ สอดคล้องให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนไตรราชวิทยาของเรา
โรงเรียนกับของเด็กๆด้วยนะครับ
ครับผม
เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับถือได้ว่าตั้งต้นกันไว้ด้วยนะครับด้วยการน้อมนำหลักธรรมทางศาสนานะครับเรื่องของความรักความเมตตาครับแล้วก็นำมาใช้ในการปลูกฝังให้กับเยาวชนกลุ่มนี้นะครับที่ศึกษาอยู่ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงระดับของมัธยมศึกษานะครับก็ทำให้พวกเขานั้นสิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นครับนั่นก็คือให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเขาเองครับเพราะว่าคุณธรรมนั้นจะสะท้อนออกมาด้วยพฤติกรรมของแต่ละคนครับหากเราไปสั่งให้เขาทำนะครับเขาอาจจะทำอย่างไม่เต็มใจซึ่งนั่นไม่ได้หมายถึงว่าเป็นคุณธรรมที่เกิดโดยจิตโดยใจภายในฝังรากลึกของตัวเขาแต่หากให้เขาเรียนรู้ในกระบวนการต่างๆให้เขาได้สัมผัสโดยมีครูโดยมีผู้ใหญ่ครับคอยดูแลคอยเคียงข้างเขาคอยส่งเสริมสนับสนุนเขาจะทำให้คุณธรรมนั้นเกิดขึ้นมาภายในจิตใจได้อย่างยั่งยืนนะครับช่วงหน้าครับเราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับว่าแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเด็กๆนั้นสามารถที่จะนำคุณธรรมในตัวตนของเขานั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมต่อชุมชนได้อย่างไรกันบ้างครับกลับมาติดตามชมช่วงหน้าครับ
มาดูวิธีของลูกที่ทำให้พ่อเลิกเหล้า
หยิบเหล้าให้พ่อหน่อย ขอบใจลูก
เข้าพรรษานี้ทำเพื่อเขากันเถอะ
เรามีพลาสติกเป็นวายร้ายอันดับหนึ่งของสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมทางทะเล และจากวิกฤตของไวรัสโคโรนา รวมถึงฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้เรามีวายร้ายตัวใหม่ หน้ากากอนามัยใช้แล้ว ถ้าทิ้งไม่ถูกวิธี ก็กลายเป็นขยะ ทำร้ายชีวิต และทำลายสิ่งแวดล้อม เริ่มจากตัดให้ขาด ใส่ถุงให้มิดชิด และทิ้งลงถังขยะติดเชื้อ
มาดูวิธีของลูกที่ทำให้พ่อเลิกเหล้า
อ้าวขอเสียงคนคิดจะเลิกเหล้าหน่อยแล้ว สองใจอะผมไม่มีแต่สองสามเดือนนี้ลองพักแบบดูใหม่พ่อ
เข้าพรรษานี้ทำเพื่อเขากันเถอะ
คุณผู้ชมครับคุณธรรมนั้นถือได้ว่าเป็นสำนึกที่ดีนะครับแล้วก็ถ่ายทอดออกมาจากสำนึกในจิตใจของเรานั้นก็จะถ่ายทอดมาเป็นพฤติกรรมที่ดีครับแล้วก็จะทำให้บุคคลท่านนั้นนั้นเป็นคนดีมีความสุขได้แล้วก็เผื่อแผ่ครับกับคำว่าคุณธรรมนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ขึ้นในสังคมนะครับวันนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องของการน้อมนำหลักธรรมทางศาสนาเกี่ยวกับเรื่องของความรักความเมตตาในคาทอลิกนะครับมาใช้ปลูกฝังมาใช้บ่มเพาะให้กับเยาวชนไทยเขามีความรักแล้วก็มีความเมตตาจึงเกิดขึ้นมาเป็นคุณธรรมได้นะครับเมื่อช่วงสักครู่นี้เราคุยกันแล้วล่ะว่าจะมีหลักเกณฑ์หลักการต่างๆมีวิธีการต่างๆนะครับมีเรื่องของสามสอมีเรื่องของสามทอใช่ไหมสามธรรมแบบนี้นะครับคนนี้เนี่ยอยากให้อาจารย์เนี่ยสะท้อนสักนิดเลยครับว่าเด็กๆเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรบ้างกับกิจกรรมต่างๆที่เขาได้ลงมือทำกับเรื่องของคุณธรรมนะครับ
ครับ สับทำ ครับผม จากที่ได้สัมผัสนะครับการเป็นที่ปรึกษาในการดำเนินกิจกรรมต่างๆของลูกๆโรงเรียนไตรราชวิทยาของเรา
ครับ
นะครับก็ได้ ให้แสดง สะท้อนให้เห็นนะครับลูกๆก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะทำขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในเรื่องของสร้างระเบียบดีมีวินัยนะครับเสริมการเป็นผู้ให้ใจจิตคิดอาสาและก็สนับสนุนการรักษาและพัฒนาสิ่งแวดล้อม นะครับเราก็ได้เขาเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับคุณธรรมที่เกิดระหว่างการปฏิบัติกิจกรรม นะครับในเรื่องของวินัยพอเพียงสุจริตจิตอาสาในเรื่องของความรับผิดชอบต่างๆนะครับแล้วก็เขาได้เรียนรู้นะครับเรียนรู้ในการปฏิบัติกิจกรรมอย่างที่ผมได้นำเรียนเบื้องต้น นะครับแล้วก็เขานำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ครับ
นะครับสังเกตได้จากลูกๆไตรราชวิทยาที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจากโรงเรียนไตรราชวิทยาไปนะครับไปศึกษาต่อในโรงเรียนอื่นๆเนี่ย เขาก็จะไปเป็นประธานนักเรียนนะครับจะไปเป็นแกนนำต่างๆของโรงเรียนใช่ครับผม
อืม ครับไปเป็นผู้นำนะครับ
แล้วเขาก็จะคิดกิจกรรมนะครับกิจกรรมที่เขาจะดำเนินการในโรงเรียนในสังคมใหม่ของเขานะครับนอกรั้วโรงเรียนไตรราชวิทยาก็จะเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมก็แสดงว่าสิ่งที่เราปลูกฝังไป
ครับ
นะครับสิ่งที่เราบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์คุณธรรมไปตัวเขาก็เริ่ม แตกยอดนะครับไปต่อออกกิ่งออกก้านแผ่ขยายออกไปสู่ชุมชนสู่สังคมต่อไป
เออไปเติบโตกันข้างนอก ครับ
ครับผม
มันก็เหมือนกับว่าวันนี้เนี่ยหากเราพูดจริงๆเนี่ยผมพูดแบบนี้ถูกหรือเปล่านะครับอาจารย์ครับก็คือว่าหนึ่งเด็กคนที่เขาเนี่ยสามารถไปเป็นผู้นำที่อื่นได้เขาก็จะกลายเป็นผู้นำที่มีคุณธรรมแล้วก็จะมีการปลูกฝังคุณธรรมบ่มเพาะคุณธรรมเนี่ยกระจัดกระจายไปในฐานะของผู้นำณสถานที่แห่งนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเด็กคนไหนเนี่ยที่อาจจะไม่ได้ไปเป็นผู้นำแต่เขามีคุณธรรมอยู่ในจิตใจของเขาเนี่ยมันก็จะมีการสัมผัสได้ถึงความมีคุณธรรมในตัวตนของเด็กคนนั้นแล้วก็อาจจะทำให้คนที่อยู่ใกล้ชิดกับเขาน่ะสามารถที่จะนำคุณธรรมในตัวตนเขาเนี่ยไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์ได้
ใช่ครับ
อา ครับ
เพราะเพราะว่าทางโรงเรียนไตรราชวิทยาของเรานะครับในการดำเนินกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราเชื่อ
ครับ
นะครับเราเชื่อมั่นว่าทุกคนเนี่ยมีความดีในตัวเอง
ครับ
นะครับแต่จะมีมากมีน้อยแตกต่างกันออกไปทุกคนเป็นคนเก่ง
ครับ
นะครับความความเก่งก็คือความถนัดในด้านต่างๆนะครับเขาอาจจะไม่เก่งในเรื่องของวิชาการเขาอาจจะเก่งในเรื่องของทักษะกีฬานะครับในเรื่องของ การขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆเราก็ต้องดึงศักยภาพต่างๆเหล่านี้ให้เขานำออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับก็ยกตัวอย่างเช่น เวลาทำกิจกรรมนะครับก็จะมีนักเรียนกลุ่มหนึ่ง
ครับ
อันนี้เรายอมรับเลยว่าในในทุกสังคมนะครับก็ย่อมมีทั้ง
อามี <chuckles> ครับ
ครับผมด้านบวกและด้านลบนะครับก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่ไม่ยอมทำนะครับก็อันนี้สัมผัสได้จากลูกๆที่ทำกิจกรรมแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับก็ระหว่างที่ทำกิจกรรมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีการพบปะคุยกันกิจกรรมเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับเราผมจะใช้คำถาม
ครับ เออ ครับ
โรงเรียนเราจะใช้คำถามอย่างไรอย่างไรอย่างไรไปเปิด เพื่อนไม่ทำเพื่อนกลุ่มนี้ไม่ทำคุณครูไปเล่นกีตาร์ร้องเพลงอ้าว
เออ
แล้วเราเราเรา
เราทำไง
ทำยังไงที่เขาไม่ทำเราไปบอกเขาอย่างไรเขาบอกว่าเอาเธอต้องทำนี้หนึ่งสองสามสี่
ครับ โอ้ไปบอกให้เขาทำไงใช่ไหม <chuckles> ครับ
อ่า ใช่ครับ แล้วเขาชอบไหมล่ะที่เขาทำเออเขาชอบร้องเพลง
เออ
เราจะดึงกลุ่มนี้ ใช้การร้องเพลงของเขาเนี่ย
ยังไง เออ
ทำยังไงให้มาเป็นกิจในในการดำเนินกิจกรรม
ครับ
คุณธรรมของเราให้ได้อ่าลองลองไปชวนเขาซิว่าเราปรับกิจกรรมเราใหม่เราจะให้พวกเขาเนี่ยรับผิดชอบในเรื่องของการเล่นดนตรีเปิดหมวกเพื่อหาทุน
ครับ
นะครับไปซื้อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆอ่าลองลองลอง guideline ลองให้คนเสนอความคิดมาว่าจะทำอย่างนี้นี่อ้าวได้รูปแบบไปลองทำ
อืม
แล้วกลุ่มนั้นก็มานะครับโดยใช้คำพูดในเชิงบวกนะครับเราต้องการกำลังจาก พวกเธอนะ
ครับ
นะครับพวกเธอมีความสามารถเรื่องเล่นดนตรีชอบเล่นดนตรีได้ ให้ไปทำเนี่ยนู่นไม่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 อยากทำไม่ชอบอ่านี่มาเล่นดนตรีให้เราหน่อยนะช่วงพักเที่ยง พอเสร็จกิจกรรมเด็กกลุ่มนี้นะครับจากพฤติกรรมที่ไม่สนใจในเรื่องกิจกรรมคุณธรรมแต่เขามามีส่วนร่วมโดยโดยนำศักยภาพนะครับนำสิ่งที่เขาชอบถนัดเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็เพื่อนๆก็ชมเชยคุณครูก็ชมเชย
ครับ
จากพฤติกรรม ในในเชิงลบก็กลายมาเป็นพฤติกรรมในเชิงบวกทีนี้เขาก็จะมาร่วมกิจกรรมนะครับมาร่วมกิจกรรมทุกวันทุกวันก็จะคุยกับเพื่อนอ้าวแล้วสัปดาห์หน้านะครับวันพรุ่งนี้หรือสัปดาห์ต่อไปจะให้เราทำอะไรบ้าง
ครับ
พฤติกรรมก็เปลี่ยน นะครับคุณธรรมก็เกิด นะครับความรับผิดชอบอะไรต่างๆก็เกิดขึ้นมาในตัวกิจกรรม
แสดงว่าเราก็ใช้คำว่าคุณธรรมเนี่ยแหละเราก็ดูให้ตรงกับบริบทของเขาตรงกับความชอบของเขานำไปปลูกฝังให้กับเขาในสิ่งที่เขาชอบ
ตรงนี้ ครับ
มันจะทำให้เขาใช้ความชอบของเขาน่ะแล้วก็เป็นการไกลๆว่าคุณธรรมนั้นมันก็จะค่อยๆแทรกซึมลงไป กับสิ่งที่เขากำลังทำอยู่
ใช่
อาครับ
ใช่ครับเพราะว่าตัวคุณธรรมเนี่ยนะครับก็เหมือนเราปลูกต้นไม้
ครับ
นะครับเด็กๆก็เหมือนเมล็ดพันธุ์นะครับเมล็ดพันธุ์ต่างๆมีความแตกต่างกันอยู่แล้วพื้นฐานของมนุษย์นะครับเราไม่เท่ากันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น เราจะไปเร่งใส่ปุ๋ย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 
อืม
เมล็ดต้นกล้าของเราก็เน่านะครับเราอยากให้เกิดความยั่งยืนเราก็ต้องนะครับค่อยๆบ่มเพาะค่อยๆสร้างไปนะครับบางทีเขาเรียนรู้ในตัวกิจกรรมในเรื่องของคุณธรรมเนี่ยยังไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองกำลังดำเนินการนะครับในเรื่องของกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมอยู่
ครับ ครับ
นะครับพอเสร็จภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราเห็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป
เออ
นะครับในเชิงบวกพฤติกรรมที่เราต้องการให้เกิดขึ้นนะครับที่เราตั้งเป้าในการดำเนินโครงการนะนะครับในเรื่องของระเบียบดีมีวินัยใจจิตคิดรักษารักษาและพัฒนาสิ่งแวดล้อมก็เกิดในตัวเขาขึ้นโดยอัตโนมัติจากการทำกิจกรรมต่างๆขึ้นมา
อืม อันนี้คือเหมือนกับว่าเป็นเป็นบททดสอบเป็นบทสอบเลยที่ทำให้เขานั้นแบบว่าเอ่อสามารถจะสอบผ่านด้วยพฤติกรรมของเขาแบบนี้เลยมันคือมันออกมาด้วยเองนะครับคืออาจารย์คุณครูเนี่ยไม่ต้องมาบอกเลยว่าเธอมาสอบวิชาคุณธรรมกับฉันสิไม่ต้องเลยคือพอเห็นปุ๊บเนี่ยพฤติกรรมมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเนี่ยแสดงว่าเขาได้ซึมซับจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นมา
ใช่
เออคนนี้เนี่ยจากที่เราเห็นครับคุณผู้ชมว่าแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะครับผมขอยกตัวนี้ขึ้นมาสักนิดหนึ่งแล้วกันครับว่าอยากให้เห็นนะครับว่าแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการที่เรากำลังจะเสริมสร้างบุคลากรของประเทศไทยนั่นก็คือเยาวชนไทยต่างๆนะครับในระบบของการศึกษาเนี่ยอย่างเมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกไว้แล้วจะมีด้วยกันสี่ส่วนด้วยกันนะครับส่วนใหญ่ๆก็คืออันที่หนึ่งก็คือว่าเราจะต้องพัฒนาเขาเรื่องของสมองนะครับอันที่สองคือเรื่องของสภาพร่างกาย
ใช่
อันที่สามก็คือเรื่องของจิตใจนะครับแล้วอันที่สี่นี่ก็คือว่าพฤติกรรมต่างๆที่จะแสดงออกมาผมอยากทราบเลยครับว่าในกระบวนการการสร้างคุณธรรมปลูกฝังคุณธรรมให้กับเขาเนี่ยทั้งสี่ส่วนนี้สะท้อนมีอะไรบ้างครับที่สะท้อนว่ามันเกิดการพัฒนา เรื่องการเรียนเรื่องสุขภาพร่างกายของเขาเรื่องจิตใจของเขาพฤติกรรมเนี่ยอาจารย์บอกมาแล้วว่าเขาดีขึ้น
ครับสิ่งที่สะท้อนนะครับเราสัมผัสได้หนึ่งก็คือสัมผัสทางพฤติกรรมที่เขาแสดงออกมานะครับสองก็คือบุคคลรอบตัวรอบข้าง
ครับ
ผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองก็สะท้อนกลับมาทางโรงเรียน
อืม
ว่าลูกมีพฤติกรรมที่ ในเชิงบวกนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับบางที
ครับ
ไม่เคยทำงานบ้านเลย
ก็ทำ
นะครับก็ไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานเพราะเรามีความเชื่อว่าถ้ามันระเบิดจากข้างในเนี่ยนะครับไม่ว่าจะอยู่เขาทำที่โรงเรียนได้เขาก็ไปทำที่อื่นได้
อืม ครับ อืม
เริ่มต้นจากทำที่บ้านในชุมชนในครอบครัวนะครับก็มีเสียงสะท้อนจากผู้ปกครองเข้ามาเสียงสะท้อนจากคณะครูบุคลากรจากโรงเรียนอื่นที่ลูกๆของเราไปเรียนต่อนะครับเขาก็ชมเชยมาก็เป็นเสียงเป็น feedback กลับมาให้เราว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเกิดผลมันเห็นผล
สติปัญญาล่ะครับดีขึ้นมาบ้างไหมครับ
ครับผม
เวลาเรียนเวลาอะไรพวกนี้ครับ
ในด้านของ สติปัญญานะครับก็คือถ้าเขาเป็นคนดี
ครับ
นะครับความเก่งก็จะตามมานะครับถ้าเขามีคุณธรรมเรื่องของความรับผิดชอบนะครับเรื่องของการตั้งใจเรียนการทำงานต่างๆมันก็จะตามมา
อืม ครับ มันก็พัฒนาเรื่องของสติปัญญา
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนาในเรื่องของคุณธรรมก่อน
ครับ
นะครับเขาเป็นคนดีได้แล้วเขาจะเป็นคนเก่งตามมาโดยทันทีเลยนะครับผมถึงแม้ว่าเขาจะพยายามแล้วนะครับแต่ในเรื่องของสติปัญญามันก็ต้องมีการพัฒนาขึ้นนะครับอาจจะไม่ได้ในระดับที่ในเกรด
เออ ครับ แต่ความเก่งเนี่ยมันไม่
เอ
มันไม่ได้วัดกันแค่เรื่องของงานวิชาการนะครับ
ใช่ครับ
มันอาจจะมีเรื่องความสามารถอื่นๆอีกนะครับสติปัญญา
ทักษะชีวิตอะไรต่างๆที่เขาได้เรียนรู้แล้วก็นำไปปรับใช้แล้วก็ไปอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขก็ถือว่าเขาเป็นทั้งคนดีแล้วก็คนเก่งละ
ครับ ครับ อืม สภาพร่างกายเขาก็ดูแลตัวเขาเองด้วยคุณธรรมแล้วนะครับ
ใช่
ก็ทำให้ร่างกายนั้นปลอดภัยเข้มแข็งแข็งแรงได้จิตใจไม่ต้องพูดถึง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าจิตใจที่ดีก็สะท้อนมาถึงพฤติกรรมที่ดีด้วย
ใช่ครับ
นะครับ คนนี้เนี่ยผมเห็นเนี่ยจะมีตั้งแต่ระดับอนุบาล ผมอยากรู้จังเลยเพราะว่าเด็กเล็กๆเนี่ย เพราะว่าถือว่าเด็กเล็กๆเนี่ยเป็น เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ยังเล็กอยู่อะ เมื่อเราปลูกฝังเขาตั้งแต่เล็กๆเนี่ย พอเติบโตขึ้นมาเนี่ยเราไม่ต้องห่วงเขาเลย เพราะมันจะฝังรากลึกอยู่ในจิตใจเขานะครับ เป็นไงบ้างครับเด็ก
ใช่ครับเด็กๆในระดับอนุบาลนะครับอันนี้ก็ทางโรงเรียนก็ได้ดำเนินกิจกรรมเนี่ยโดยการประสานกับผู้ปกครอง
ๆ ครับ อืม
นะครับผู้ปกครองจะต้องมีบทบาทในการปลูกฝังเพราะว่าถ้าโรงเรียนถ้าที่บ้านปลูกมานะครับโรงเรียนช่วยฝังในเรื่องของคุณธรรมเข้าไป
ครับ
ก็คือมีกิจกรรมจิตอาสาทำให้ลูกๆนะครับทำที่โรงเรียน
อืม
นะครับเล็กๆน้อยๆเก็บเศษกระดาษนะครับรดน้ำต้นไม้มีการช่วยเหลือแบ่งปันนะครับพี่ระหว่างพี่น้อง
อืมเนี่ย อย่างในภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับคุณผู้ชม
ใช่ครับผม ใช่ครับก็
ปลูกฝังกันตั้งแต่เด็ก
แล้วก็มีการประสานกับผู้ปกครองที่บ้านว่าที่ที่โรงเรียนลูกทำแบบนี้นะ
ๆครับ
นะครับอยู่ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็ชวนลูกไปทำกิจกรรมจิตอาสาต่างๆก็เป็นการปลูกฝังให้กับตั้งแต่เล็กๆให้ซึมซับมานะครับเพราะว่าเล็กๆจะได้ซึมซับได้ง่ายกว่า
อืม ครับ อ่ะ ครับ
นะครับแล้วก็ ขึ้นชั้นในระดับที่สูงขึ้น ก็คุณธรรมในตัวเขาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย
ครับ วันนี้เนี่ยเรามีแบบแผนแล้วล่ะของการที่ส่งเสริมคุณธรรมให้กับเด็กๆเยาวชนเนี่ยในโรงเรียนนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม แล้วก็เราใช้แบบแผนในเรื่องของความรักแล้วก็ความเมตตาด้วยนะครับ ขอให้กำลังใจนะครับ ช่วยกันสร้างสรรค์ให้เกิดสิ่งดีงามแบบนี้ ให้มีเมล็ดพันธุ์ดีๆเนี่ยเติบโตขึ้นมาเป็นคนดีของประเทศชาติต่อไปด้วย ขอบคุณอาจารย์มากเลยครับ
ครับ
ครับคุณผู้ชมครับเนี่ยแหละครับก็ถือได้ว่าเป็นแนวทางหนึ่งครับที่ได้มีการน้อมนำนะครับหลักธรรมทางศาสนานะครับทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีครับเราลงรากลึกถึงแก่นแท้นะครับว่าในสิ่งที่ศาสนาแต่ละศาสนานั้นสอนให้คนเราเนี่ยเป็นคนดีอย่างน้อยๆนะครับก็คือเรื่องของต้องเริ่มต้นรู้จักกับความว่าความรักรักตัวเองก่อนครับรักยังมีเหตุผลนะครับแล้วเราจะแบ่งปันความรักนั้นมันจะเกิดเป็นเมตตาต่อผู้อื่นด้วยนี่ก็ถือได้ว่าเป็นคุณธรรมอย่างหนึ่งนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมและแขกรับเชิญต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ